สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปรากฏไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้เข้ามาเป็นตำแหน่งไพ่เสริม คนที่เกิดราศีมังกรเป็นเดือนที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยสื่อสารเจรจาธุรกิจ แล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของการทำงานหรือโอกาสเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆนะ เป็นเดือนที่น่าที่จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะ หรือมีเรื่องของการปรับตัวนะคะ ซึ่งน่าที่จะทำให้มีเรื่องของโอกาส หรือมีเรื่องของการงานดีๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นไพ่ที่มีเรื่องของการเดินทาง เป็นเดือนที่อาจจะชีพจรลงเท้านะคะ ฉะนั้นมองว่าโอกาสนะคะ หรือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้าที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึก ไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างปรวนแปร ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ฉะนั้นคนที่เกิดราศีมังกรเองก็ยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ต้องพยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ จะทำให้เรื่องของโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ สร้างในเรื่องของข่าวดีหรือการเริ่มต้นใหม่ๆให้นะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ และไพ่ราชาเหรียญนะคะ คือเป็นไพ่ที่ยังเข้ามาส่งผลในด้านดีนะ อาจจะมีการทำธุรกิจ เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หญิงนะคะ หรือผู้หญิงอาจจะเข้ามาพูดคุยนะ ทำให้เกิดการทำงานหรือการลงทุนนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ วันพิพากษานะคะ ก็คืออาจจะมีความไม่สบายใจ อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ต้องรู้จักประมาณตนนะ ต้องรู้จักพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี มองว่าโอกาสการเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มต้นนะคะ น่าที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไพ่มหาดเล็กดาบและไพ่เดอะสตาร์นะคะ คือตำแหน่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อาชีพการงานและการเงินนะ ซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะมีปัญหานะคะ เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้อง คนใกล้ชิดหรือคนรักนะคะ อาจจะนำในเรื่องของอ่าข่าวที่ไม่ค่อยดีนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาไม่สบายใจเข้ามานะคะ แต่มองว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสดีๆยังเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการเงินเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นแต่อาจจะเข้ามาอย่างล่าช้า ฉะนั้นมองว่าปัญหาต่างๆไม่น่าที่จะหนักในตำแหน่งนี้ แต่มันก็เป็นไพ่ดาบอะนะ ซึ่งทำให้คนที่เกิดราศีมังกรยังรู้สึกว่า ในเรื่องของบริวารนะคะ ยังสร้างในเรื่องของความไม่สบายใจให้นะคะ ไพ่เจ็ดไม้และไพ่ The World นะคะ ตำแหน่งนี้ค่อนข้างส่งผลในด้านดี คือสถานการณ์ที่ลงไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ลงไปสู้นะคะ กับเรื่องของการทำงานหรือเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรด้วย บุตรหลานหรือบริวารลูกน้องนะคะ น่าที่จะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดความลงตัวที่ดีมากขึ้นนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญและไพ่ห้าเหรียญนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่หกนะคะ คือตำแหน่งอนาคต ฉะนั้นโอกาสในเรื่องของการงานหรือการลงทุนน่าที่จะเกิดขึ้น แต่ต้องระมัดระวัง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ฉะนั้นต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนให้มากๆ ไพ่หนึ่งเหรียญและไพ่สี่ไม้นะคะ คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของการเงินน่ะนะคะ น่าที่จะมีโอกาสที่ดี อาจจะมีเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือรายได้มันเข้ามานะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยับขยาย สำนักงานร้านค้า หรือมีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะซื้อบ้านนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามา มองว่าตำแหน่งนี้นะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่ ดีอยู่นะคะ หรือยังแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ ไพ่หกเหรียญนะคะ และไพ่ราชาถ้วย ยังได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยังเข้ามาให้การสนับสนุน หรือเข้ามานะคะ ให้โอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีมังกร เพียงแต่ต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วย ไพ่สองถ้วยและไพ่หกดาบนะคะ คืออาจจะเป็นตำแหน่งของความรู้สึก คนที่เกิดราศีมังกรเองอ่ะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกที่ อาจจะมีเรื่องของความสุข มีเรื่องของความรักเข้ามา หรือมีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นน่ะนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง มีข่าวมาจากทางไกลนะคะ แล้วก็มีเรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามาในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรักด้วย มองว่าเป็นไพ่ที่ยังส่งผลในเรื่องของอารมณ์ หรือความสุขนะคะ ที่มีเรื่องของความสดใสนะคะ ไพ่นักมายากลและไพ่มหาดเล็กถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายด้วย ฉะนั้นโอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ๆน่าที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วย การทำงานของคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว น่าที่จะมีเรื่องของปัญหา หรือมีเรื่องของ ความไม่ราบรื่น หรือติดๆขัดๆนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าในเรื่องของบริวารเนี่ย อาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จ หรือมีเรื่องของความล่าช้าเข้ามานะ แต่คนที่เกิดราศีมังกรก็ยังควบคุมสถานการณ์ หรือยังแก้ไขปัญหาการทำงาน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ได้เป็นอย่างดีนะ ทำให้การทำงานมีการเคลื่อนไหว หรือมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือมีโอกาสที่ดีนะคะ เกิดขึ้นมาก่อนเช่นเดียวกัน พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ คือต้นเดือนน่ะ เป็น ช่วงต้นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะ หรือมีการพูดคุย มีการสื่อสาร มีการเจรจา หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามานะคะ ซึ่งหน้าที่จะทำให้การทำงานนะคะ ได้รับโอกาสหรือมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะ พอเข้าสู่กลางเดือนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาหรือความไม่สบายใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ อาจจะติดขัดบ้าง โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะ หรือการลงทุน ซึ่งมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะ คือไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ แต่ในเรื่องของการทำงานหรือข่าวดีต่างๆ หรือในเรื่องของการเริ่มต้นก็ยังเข้ามานะ สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ แล้วก็ยังทำให้เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนด้วย ไพ่การทำงานคือไพ่ไม้นะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่เจ็ดไม้ คือการทำงานมันจะมีเรื่องของโอกาสที่ดีนะคะ หรือมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาทำให้มีเรื่องของการทำงานที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้และสี่ไม้ ฉะนั้นในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือในเรื่องของการทำงานนะคะ หน้าที่จะสร้างความมั่นคง หรือสร้างความราบรื่นให้ในระดับหนึ่งนะ สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ปรากฏไพ่เก้าไม้นะ คือเป็นไพ่ที่มีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการทำธุรกิจที่ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ ซึ่งจะทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีเรื่องของโอกาสที่มากขึ้น ไพ่เก้าไม้เป็นไพ่ที่ต้องใช้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนด่วนตัดสินใจ ต้องมีเรื่องของการวางแผนหรือรอดูสถานการณ์ไปก่อน มองว่าการทำงานจะมีเรื่องของโอกาสหรือการปรับเปลี่ยนที่ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือมีเรื่องของรายได้หรือการเงินที่อาจจะมีความล่าช้านะคะ เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยการเงินมีการหมุนเวียนที่ดีมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่หมุนเวียนเงินค่อนข้างมาก แต่เป็นการหมุนเวียนเงินที่อาจจะมีเรื่องของรายได้ที่เคลื่อนไหวมากกว่าที่ผ่านมานะ ฉะนั้นมองว่ารายได้ดีๆยังเข้ามาในช่วงเดือนนี้ เพียงแต่ก็ต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายและก็เรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ฉะนั้นทุกการลงทุนมีความเสี่ยงสูงต้องวางแผนในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะ เป็นเดือนที่จะมีโชค ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้น แต่ในเรื่องของรายได้ดีๆเริ่มที่จะหมุนเวียนเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากในเรื่องของธุรกิจที่ลงทุนไป บางคนก็อาจจะมีเรื่องของรายได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปล่อยให้เช่าที่ดินให้เช่าบ้านนะคะ หรือมีเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งสร้างในเรื่องของรายได้ดีๆนะคะ ให้กับคนที่เกิดราศีมังกรนะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะคะ หรือมีเรื่องของการขยับขยายหรือการลงทุนและมันสร้างกำไร บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจาก เงินมรดกนะคะ ฉะนั้นมองว่ารายได้นะคะ หรือในเรื่องของการเงินดีๆยังเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ หรือมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ฉะนั้นโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักดีๆนะที่จะเกิดขึ้น อาจจะพบรักจากการเดินทาง พบรักจากคนต่างถิ่นนะคะ หรือคนต่างชาตินะ แต่เป็นความรักนะคะที่ยังต้องพัฒนา เพราะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยลงตัว หรือเป็นความรักที่ยังไม่ได้ดั่งใจอยู่นะคะ ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้สำหรับคนโสดแล้วก็ต้องค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักมีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักมีความสดใสแล้วก็มีความโปร่งใสในเรื่องของการคบหาด้วย ส่วนคนที่มีคนรักนะคะ สามีภรรยาก็อาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ แต่ในเรื่องของความรักก็พยายามนะคะ ที่จะประคับประคองอะนะคะ หรือทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ความรักเริ่มห่างเหินออกไปนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของปัญหารักแทรกซ้อน หรือมีมือที่สามเกิดขึ้น ฉะนั้นสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่นะคะ หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆ ไม่งั้นปัญหาความรักอาจจะเข้ามาได้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ คือปรากฏไพ่แห่งความตายสำหรับคนโสดแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะพบรักกับคนต่างถิ่น ต่างแดน คนต่างชาติ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของหมอแพทย์พยาบาลทำงานข้าราชการนะ ก็อาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก เป็นความรักที่มีความลุ่มหลง หรือมีความหลงไหลกัน ฉะนั้นต้องมีสติให้มากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักนะคะ หรือสามีภรรยา ปัญหาชีวิตรักจะเกิดขึ้น จะมีการทะเลาะวิวาทกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแยกกันอยู่ หรือถึงขั้นหย่าร้าง อันนี้ก็ต้องรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะ รวมถึงคู่ครองคนรัก อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุด้วย ฉะนั้นต้องระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องของอาการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เรื่องของอารมณ์นะคะ ต้องควบคุมให้ได้ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหาร ท้องผูก ท้องอืดนะคะ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี โรคเก่าอาจจะกลับมาเรื้อรังอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงปัญหาการปวดกระดูก ปวดหัวเข่า ปวดเส้นเอ็นนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาโรคเครียด ฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้มากๆ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่ปีศาจ ไพ่ปีศาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียด ความหมกมุ่น โรคทางเพศสัมพันธ์ โรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบเลือดนะคะ แล้วก็อาการปวดกระดูกนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ โรคที่มันมีการติดเชื้อ อ่า มีการฟักตัวแฝงตัว โรคที่มีเรื่องของเชื้อไวรัสน่ะ ฉะนั้นต้องรอบคอบหรือดูแลสุขภาพให้มากๆด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆ การปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลง การสื่อสารการเจรจาจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้โอกาสในเรื่องของการทำงานเข้ามาในช่วงเดือนนี้ คนว่างงานจะได้งาน คนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือมีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ส่งผลในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ มีความคล่องตัวมากขึ้นส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงาน หรือการติดต่องาน หรือการไปสัมภาษณ์งาน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะ ต้องปรับความสัมพันธ์กันนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างเหินกันนะคะ ฉะนั้นต้องรู้จักเริ่มต้นในเรื่องของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆ จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุข มีความเข้าใจกันมากขึ้นด้วย ไพ่ใบนี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิสนธิ ฉะนั้นโอกาสที่จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ หรือมีเรื่องของ อ่า การตั้งครรภ์บุตรคนแรกก็น่าที่จะเข้ามาด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่การงานการเงินนะคะ ยังส่งผลในด้านดี แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนด้วย การลงทุนในช่วงเดือนนี้มีความเสี่ยงสูง ต้องรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดน่ะอาจจะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาพูดคุย แต่เป็นความรักที่ยังไม่ค่อยที่จะสดใสหรือลงตัวเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์เริ่มจืดจางนะคะ ฉะนั้นต้องหาในเรื่องของ อะไรที่มันทำให้เรื่องของความรักมันมีความสดใส มีความสดชื่น หรือมีเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ต้องถูกกระตุ้นในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้น ปัญหาการเงินอาจจะเข้ามากระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุด คนที่เกิดราศีมังกรวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่ปัญหานะคะ ในเรื่องของอารมณ์จะเข้ามา จะเกิดความหงุดหงิดใจนะคะ คือการงาน การเงิน และในเรื่องของความรัก ไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หรือเกิดความคลาดเคลื่อน ฉะนั้นต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ตั้งสติให้มากๆ ต้องรู้จักประมาณตน พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี มองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการเริ่มต้นหน้าที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องรู้จักมองเห็นสิ่งที่ตัวเองมีแล้วเอามาปรับใช้ จะทำให้เรื่องของโอกาสดีๆนะคะ เข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแค่ไหน แต่ก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือยังได้รับการช่วยเหลือ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วนะคะ คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เลย แต่หนึ่งในนั้นน่ะ หรือคนที่เข้ามาก็ยังเป็นคนที่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถพัฒนาไปได้นะคะ หรือเป็น อาจจะพูดว่าเป็นคู่นะคะ หรือเป็นคนที่เคยคบหากันมาก่อนนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดเนี่ย ถ้าลดมาตรฐานลงนะคะ แล้วก็เลือกให้น้อยลงสักนิดหนึ่ง น่าที่จะได้พบคนที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาชีวิตรักนะคะ อาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือกลับมาคืนดีหรือพูดคุยกันได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้มากด้วย บริเวณช่องท้องนะคะ ท้องอืดนะคะ แล้วก็ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี อันนี้ต้องรอบคอบ คนที่เกิดราศีมังกรวันพุธเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บางคนก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนก็อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีนะคะ มีความราบรื่นหรือได้รับโอกาส อาจจะเป็นเดือนที่มีการขยับขยายบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการซื้อในเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักดีๆน่าที่จะเข้ามา ฉะนั้นเป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรัก คนที่เกิดราศีมังกรวันพฤหัสบดี เป็นเดือนที่การทำงานยังได้รับการช่วยเหลือผู้ใหญ่ ยังเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ หรือยังมีเรื่องของเอ่อความรักหรือความเอ็นดูนะคะ ในตัวคนที่เกิดราศีมังกรวันพฤหัสบดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของรายได้คือการเงินดีๆน่าที่จะเข้ามา อาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายออกไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ สิ่งที่เราทำไปจะได้รับการตอบสนองกลับมานะ คือจะมีเรื่องของข่าวการเงินเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคือคนโสดจะพบรักแล้วคู่ครองจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะเป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับความคิดกัน ทำให้มีเรื่องของความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความสุขนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการทำงาน มีการร่วมหุ้นลงทุนกับคนรักหรือคนใกล้ชิดหรือเพื่อนสนิทนะคะ คือจะเป็นเดือนที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงิน รวมถึงอาจจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักนะ อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือพบรักจากการเดินทางนะคะ หรือมีเรื่องของข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อาจจะมีเรื่องของข้าวของแทนใจนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นการงานการเงินในเรื่องของความรัก ก็เป็นเดือนที่จะมีความราบรื่น แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น คนที่เกิดราศีมังกรวันเสาร์เป็นเดือนที่โดดเด่นนะคะ การทำงานจะได้รับโอกาส จะได้แสดงความสามารถ ได้แสดงความเป็นผู้นำ และก็มีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุไล่เลี่ยกัน อาจจะนำโชคหรือนำข่าวดีมาให้ หรือมีเรื่องของการร่วมงานกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีๆนะคะ ค่อนข้าง ที่จะคล่องตัวนะคะ ฉะนั้นมองว่าการเงินยังดีอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดมีโอกาสพบรัก อาจจะเป็นความสัมพันธ์รักที่มีอายุต่างกัน หรือไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะ ก็จะมีความสุข มีความเข้าใจกันมากขึ้น บุตรหลานหรือบริวารอาจจะนำข่าวดีหรือเข้ามา ทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีเรื่องของความสดใส บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการวางแผนตั้งครรภ์นะ ซึ่งทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ทุกท่านนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ยังเป็นเดือนที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจะติดขัดบ้างแต่โอกาสหรือการเริ่มต้นนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้ามีความคิดนะคะ ที่อยากจะหาวันที่เป็นฤกษ์มงคล วันฤกษ์ดีนะ ที่จะมีเรื่องของการไปสมัครงานนะคะ ไปเจรจาธุรกิจนะคะ หรือหาฤกษ์มงคลในช่วงเดือนนี้ วันที่เป็นฤกษ์ดีนะคะ ก็คือนะคะ วันอาทิตย์ แล้วก็วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ รวมถึงวันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอังคารและวันจันทร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีมังกร เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ เป็นเดือนที่ยังต้องหาข้อมูลนะคะ หรือรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ มองว่าปัญหาในเรื่องของการทำงานก็น่าที่จะเข้ามา แต่ก็ยังได้รับโอกาสหรือยังได้รับคำแนะนำนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมองว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกัน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ายังได้รับโอกาสหรือยังได้รับการสนับสนุนอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาหรือความขัดแย้ง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ ซึ่งอาจจะเข้ามากระทบทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสด อาจจะเป็นความสัมพันธ์รักที่ยังไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ หรือยังเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยที่จะราบรื่นนะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยส่งผลในเรื่องของ ความรักที่ดีนะ สำหรับคนโสดเท่าไหร่ ฉะนั้นก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากันนะ จะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น ทำให้ชีวิตรักนะคะ ไม่ค่อยที่จะสดใส รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ ทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะระหองระแหงด้วย ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ อย่าพยายามควบคุมในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือควบคุมในเรื่องของคนรักมากจนเกินไป ไม่งั้นในเรื่องของความรักมันก็จะมีเรื่องของปัญหาเข้ามา ทำให้ชีวิตรักจะแตกแยก ฉะนั้นต้องพยายามหันหน้าพูดคุยกัน พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรทุกท่าน วันนี้นะคะก็จะขอจบการดูไพ่ยิปซีพยากรณ์และไพ่แสงสุขแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ